สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับคำศัพท์ของโลกแห่งการเทรดและคำที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นั่นก็คือคำว่า breakout นั่นเองค่ะใครที่เริ่มเรียนเทรดหรือกำลังหัดอ่านกราฟ บอกเลยค่ะว่าคำนี้ต้องเจอแน่นอน ถ้าใช้ถูกมันจะกลายเป็นโอกาสที่ทำกำไรให้เราได้สวยมากเลยล่ะค่ะคำว่า breakout ถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือการทะลุหรือการหลุดนั่นเองค่ะ แต่ในทางเทรดมันหมายถึงการที่ราคาทะลุแนวรับแนวต้านหรือกรอบราคาที่เคลื่อนไหวอยู่ไปอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติราคาของเหรียญคริปโตคริปหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 100 กับ 110 ดอลลาร์มานานหลายวัน จู่ๆวันหนึ่งราคาทะลุไปที่ 115 ดอลลาร์ พร้อมกับปริมาณการซื้อเพิ่มขึ้นที่ชัดเจน แบบนี้เราจะเรียกว่า breakout ขึ้น หรือ bullish breakout นั่นเองค่ะ ในทางกลับกันถ้าราคาหลุดจากแนวรับลงไป เช่นจาก 100 ดอลลาร์ไปที่ 95 ดอลลาร์ แบบนี้จะเรียกว่า breakout ลง หรือ bearish breakout ซึ่งจุด breakout นี่แหละค่ะ เป็นจุดที่หลายคนชอบเข้าเทรด เพราะถือว่าเป็นสัญญาณที่ราคาอาจจะไปต่อในทิศทางนั้น ทีนี้คำถามคือทำไมเทรดเดอร์ถึงให้ความสำคัญกับ breakout เพราะว่าโดยปกติแล้วราคาจะเคลื่อนไหวในกรอบ หรือในสิ่งที่เรียกว่า sideway หรือ channel แต่เมื่อไหร่ที่ราคา breakout ออกไปจากกรอบนั้นได้ มันมักจะเป็นสัญญาณของแรง ไม่ว่าจะเป็นแรงซื้อหรือแรงขายที่มากพอจะเปลี่ยนทิศทางตลอด พูดง่ายๆก็คือ breakout ก็คือแรงที่เปลี่ยนเกม และมันมักจะมาพร้อมกับ volume หรือปริมาณการซื้อที่เพิ่มขึ้น ถ้ามี breakout แต่ไม่มี volume ก็อาจจะเป็นแค่หลอกนะคะ ซึ่งเราจะเรียกกันว่า fake breakout ตัวอย่างนะคะ บางครั้งคุณอาจเห็นหุ้นตัวหนึ่ง sideway มานานมาก พอราคาทะลุแนวต้านพร้อม volume พุ่งเข้าเทรดตอนนั้น ราคาก็พุ่งยาวเลยค่ะ แต่ถ้าทะลุแบบเฉยๆ และราคากลับลงมาอีกรอบ แบบนี้ก็เจ็บได้เหมือนกันนะคะ และถ้าเราอยากเทรด breakout เราต้องทำยังไงบ้างล่ะ 1. ให้เรามองหากรอบราคาแนวรับหรือแนวต้านที่ชัดเจน เช่น ราคาเคลื่อนในกรอบแคบๆ หลายวันเราก็จับตาดูไว้ 2. Volume ประกอบ ถ้ามีการ breakout พร้อม volume ที่สูงกว่าปกติ แปลว่าอาจเป็นสัญญาณที่ดี 3. รอให้ราคาปิดแท่งเทียนเหนือแนวต้านหรือใต้แนวรับ อย่าเพิ่งรีบเข้าตั้งแต่แตะครั้งแรก เพราะบางทีนั้นอาจจะเป็น fake breakout ก็ได้ค่ะ 4. ใช้การยืนยันเพิ่มเติม เช่น ใช้ RSI ว่ามีแรงซื้อขายตามไหม หรือใช้ moving average EMA ยืนยันเทรน 5. ตั้งจุด stop loss เสมอ เพราะถ้าเป็น fake breakout และราคากลับเข้ากรอบอีก เราต้องหนีให้ทันค่ะ เคล็ดลับหลายคนจะรอให้ราคาย่อกลับมาใกล้แนวรับหรือแนวต้านเดิม หลัง breakout แล้วค่อยเข้า เราเรียกกันว่า break and retest ซึ่งปลอดภัยกว่าการเข้าในจังหวะที่กำลังพุ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะคำว่า breakout อาจจะดูเหมือนเป็นแค่คำศัพท์หนึ่งในโลกของการเทรด แต่ถ้าเข้าใจมันจริง ๆ มันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้การเทรดของคุณแม่นยำยิ่งขึ้นจำไว้ว่าทุกครั้งที่ราคาทะลุแนวต้านหรือแนวรับไปได้ มันกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเรา แต่ก็อย่าลืมว่า breakout เนี่ยไม่ได้แม่นเสมอไปนะคะ ต้องมีเครื่องมือในการช่วยยืนยัน และอย่าลืมบริหารความเสี่ยงด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วเรามาเจอกันคลิปใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของ Refund หากเทรดเดอร์ท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนรับ rebate ค่า spread คืนจากโบรกเกอร์ที่ทุกท่านเทรดอยู่ หรือรับของพรีเมียมจากทางเรา สามารถลงทะเบียนได้ที่ @refundth มีแอดด้วยนะคะ หรือสามารถสแกนตรงนี้ได้เลย ทุกขั้นตอนในการลงทะเบียนจากทางเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ